สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่านะคะ ในทางช่องยูทูบเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของฮานอยค่ะ ฮานอยออกทุกวันเนาะ รูดสามนอยค่ะ รูดสามนอย เห็นอยู่นี่เป็นของเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ประวัติเพิ่นวันที่ 23 เนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ รอบ VIP สองตัวบนเนาะค่ะ VIP เข้าไปหนึ่งรอบค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดง ฮานอยออกทุกวันค่ะ ของเจ๊ตามีรูดสามนอยเนาะ รูดสามนอย จะมีรอบพิเศษ รอบพิเศษ 5 โมงครึ่ง รอบปกติ 6 โมงครึ่ง รอบ VIP 1 ทุ่มครึ่งค่ะ เอามาตามต่อมื้อนี้ไปใหม่กับเจ๊ปากแดงค่ะ ของเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เจ๊ปากแดง รูดสามนอยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 0 ค่ะมื้อนี้ 7 กับ 0 สองตัวสี่หาง 70 71 06 05 ค่ะ เบิ้ลจะมี 77 00 สามตัวสามหาง 705 707 017 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ 7 กับ 0 เน้นให้สองหางค่ะ เจ๊ปากแดง เน้นสองหางเนาะ 71 กับ 05 สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ 705 705 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ฮานอยมีทุกวันเด้อค่ะ ออกทุกวันเนาะ ฮานอย อ.น้อยนำโชคค่ะ อ.น้อยนำโชคเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ เข้าไปเนาะ เข้าไปล่าง รอบ VIP ค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบ VIP ออกสามตัวบน 996 ล่าง 41 เนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าตัวกลับ 14 ค่ะ อ.น้อยนำโชค กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ลืมขอบคุณเจ๊ปากแดงต่อบางอย่างนี่ เพิ่นผ่านไปแล้วเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ย้อนหลัง ที่ให้แนวทางมาวางเนาะ เพิ่นให้มาวางแล้วลืมขอบคุณเพิ่นเซยบ่เจ๊ตาว่าติ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อ้าว ฮานอยค่ะ มาแล้ว มาต่อเนาะ ฮานอย อ.น้อยนำโชค รูดสามนอยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 68 67 35 34 เบิ้ล 66 33 สามตัวสองหางค่ะ 635 667 336 วิ่งรูด 6 กับ 3 เด่นท่อกันค่ะ เน้นหางเดียวเด้อค่ะ อ.น้อยนำโชค 67 เน้นหางเดียว สามตัวก็เน้นหางเดียวค่ะ 667 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.น้อยนำโชคเนาะ ฮานอยรูดสามนอยค่ะ รูดสามนอย สามรอบเนาะค่ะ พิเศษปกติ VIP ค่ะ ฮานอยออกทุกวันเนาะ มาไปต่อกันค่ะ ไปต่อ อ.สมใจ อ.สมใจเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ เพิ่นก็เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ เข้าไปเบิ้ล 88 เนาะค่ะ ปกติออกบน เอา 888 เลยพี่น้อง 43 ล่าง ของเพิ่นเข้าไปอยู่เนาะ อ.สมใจค่ะ ก็ยังถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ ฮานอยของเพิ่นเข้ารอบหนึ่ง ก็ยังถือว่าเดินอยู่ เข้าอยู่ อ.สมใจ มาลุ้นไปใหม่ต่อ ไปต่อค่ะ ไปมื้อนี้กับฮานอยสามรอบเนาะค่ะ รูดสามนอย อ.สมใจรูดสามนอยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 3 กับ 7 สองตัวสี่หางค่ะ 39 38 75 74 เบิ้ล 33 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 374 738 337 เด่นที่ 3 กับ 7 สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้น 38 กับ 74 หางเดียวค่ะ สามตัวเน้นที่ 738 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ อ.สมใจเนาะค่ะ กับ อ.สมใจ ใครจะไปต่อ แคปหน้าจอไปลุ้นกันสามรอบค่ะ รอบพิเศษปกติ VIP เนาะค่ะ ฮานอยก็มีออกทุกมื้อเนาะค่ะ ฮานอยมีทุกวัน ออกทุกวันค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ เอาไปลุ้นกันตอนแลงเนาะค่ะ เอาไปต่อ ของเจ๊ตานี่หลุดบ่เข้าจักรอบเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเอฟซี เป็นจั่งใดเจ๊ตาของเจ้ามาหลุดดีแท้ เอา สิหลุดจักงวดน้อพี่น้อง หลายงวดหลายก็บ่เข้าท่าเด้เนาะ บ่เข้าท่าเด้อ หรือว่าจั่งใด เอฟซี กำลังแรงใจ ไปต่อคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ไปต่อคือเก่า ลุ้นต่อสามนอยคือเก่า มื้อนี้หลุด มื้อวานนี้หลุด 23 ค่ะ มื้อนี้กะไปใหม่ พิจารณาใหม่ ลุ้นต่อค่ะ กราบขอโทษขออภัย แนวทางหลุดไปฮานอยเนาะ ฮานอยเจ๊ตามื้อนี้ค่ะ รูดสามนอยมาไปใหม่ เป็นมื้อใหม่ เป็นวันที่ใหม่แล้วเด้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง ให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจเจ้าของไปลุ้น ลุ้นรูดสามนอยมื้อแลงเจ๊ตา ลุ้นแนวทางเนาะค่ะ ให้กำลังใจเจ้าของ เอาวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดของเจ๊ตา 8 กับ 4 ค่ะ 8 กับ 4 สองตัวสี่หาง 84 85 43 44 ค่ะ เบิ้ล 88 44 สามตัวสามหาง 843 484 884 ค่ะ วิ่งรูดเด่นเท่ากัน 8 กับ 4 เน้นสองหางค่ะ 84 กับ 44 สามตัวค่ะ เน้นหางเดียว 484 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ รับชมไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะ แคปหน้าจอแล้วมาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอแล้วมาไปต่อเป็นของใคร เป็นของแนวทางพ่อเก่งค่ะ แนวทางพ่อเก่งค่ะ สองตัวบ่มาเนาะค่ะ สองตัวบ่มา มาแต่วิ่งรูดของเพิ่น รูดสามนอยเนาะ ก็มาอยู่ สองตัวมา 3 กับ 1 ค่ะ วิ่งรูดสามนอย แนวทางพ่อเก่งค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ อันนี้มีเอฟซีเข้ามารับชมรับฟังก็ขอโทษขออภัยค่ะ ขออภัยแทนเพิ่นเนาะ ก็บ่เป็นหยัง เฮามาไปต่อค่ะ เป็นไปต่อให้กำลังใจ เจ๊ตาให้กำลังใจแนวทางพ่อเก่งคือเก่าเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับแนวทางเนาะค่ะ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด แนวทางพ่อเก่งให้มา 9 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 95 96 24 23 เบิ้ล 99 กับ 22 ค่ะ สามตัวสามหาง 924 295 295 922 ค่ะ วิ่งรูดเด่นเท่ากันค่ะ 9 กับ 2 วิ่งรูดเด่นเท่ากัน 9 กับ 2 สองตัวค่ะ สองตัวเน้นสองหาง 95 24 สามตัวเน้นหนึ่งหางค่ะ 295 คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับรูดสามนอยเนาะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ